สำหรับละครเรื่องอ้ายข้อยฮักเจ้า ละครอีสานบ้านนาจากช่อง 3 ขวัญใจคนเมืองกรุง โดยผู้จัดไก่วรายุฑที่จับพระนางของช่อง 3 ถึง 2 คู่อย่างกระทิงขุนณรงค์ อุ้มอิสยา ไอซ์ภานุวัฒน์และน้ำฟ้าธัญพัฒน์มาเสิร์ฟความสดใสและกลิ่นไอบ้านนา แถมเรื่องนี้จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา ดารานักแสดงยังพูดภาษาอีสานกันทั้งเรื่อง อ้ายข้อยฮักเจ้าเล่าเรื่องราวของความรักความศรัทธาความเชื่อ และการอกหักจะถูกค้นพบอยู่ในท้องทุ่ง สำหรับเรื่องนี้นะคะ ถ้ามีการประกาศวันออนแอร์ที่ชัดเจนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้รู้กันนะคะสำหรับละครเรื่องอ้ายข้อยฮักเจ้า